มีบทสัมภาษณ์ของมาริโซ โปเชติโน่ครับพูดถึงคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูครับว่าสำหรับสถานการณ์ใน2เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้งานเขาเป็นกองหน้าครับแต่เขาสามารถเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 เบอร์ 8 หรือว่าเล่นด้านข้างก็ได้นะครับก็ถือว่าสารพัดประโยชน์นะสำหรับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนะครับขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยเชื่อมั่นว่าเลวายโควิลเนี่ยมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในอังกฤษนะครับ นอกจากนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานเรื่องล่าสุดนะฮะว่าเชลซีเนี่ยยังสนใจกองหน้าของมงปลีเย่ครับเขาบอกว่าเชลซีกำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับเอลเยวาฮีครับ ข้อตกลงเนี่ยเรียกว่าใกล้จะยื่นกันเข้ามาแล้วนะครับโดยที่มีกำหนดการเจรจาครั้งใหม่กับมงปลีเย่ในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนฝั่งของเกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าโรเมลู ลูคาคูเนี่ยยังคงส่งผลสมรรถภาพที่เข้ามาทุกวันให้กับทีมอินเตอร์มิลานก็คืออาจจะส่งผลสภาพร่างกายไปให้กับอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งอินเตอร์เนี่ยก็ยังอยู่ในใจของเขาครับแต่ทีมอินเตอร์เนี่ยไม่ต้องการเกี่ยวข้องอะไรกับนักเตะอย่างลูคาคูอีกต่อไปนะครับก็ถือว่าน่าแหกนะฮะสำหรับลูคาคูนะครับ ส่วนกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าอินเตอร์มิลานเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้อีกแล้วที่ลูคาคูจะกลับมาอยู่กับทีมหลังจากนักเตะเนี่ยไปติดต่อทั้งเอซีมิลานและยูเวนตุสที่เป็นคู่อริของอินเตอร์มิลานนะครับ นอกจากนี้กาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่าอัลฮิลาลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับลูคาคูโดยเสนอค่าเหนื่อยให้เขา50ล้านยูโรต่อฤดูกาลและพวกเขายังยินดีจ่ายค่าตัวให้กับเชลซีที่50ล้านยูโรนะครับ นอกจากนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนยังรายงานว่าเชลซียังคงโฟกัสไปที่มอยเซส ไคเซโดครับพวกเขาต้องการบรรลุข้อตกลงกับไคเซโดให้ได้นะครับ ส่วนฝั่งของ The Athletic ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ติดต่อกับอาแจ็กซ์ครับเพื่อแสดงความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดคูดุสกองกลางชาวกาน่าวัย 22 ปีนะครับซึ่งก็รายงานคล้ายกับเดวิดออนสตีนเมื่อวานนี้เลยนะฮะ นอกจากนี้ครับก็โรมาโน่ก็ยังรายงานบอกว่าเชลซีสนใจตัวคูดุสจริงๆครับ แต่ว่ามีเพียงแค่การโทรสอบถามคนใกล้ชิดเท่านั้นยังไม่มีการยื่นข้อเสนอให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่อย่างใดนะครับ ขณะที่ฝั่งของนิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าคารามาซันโอดอยเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางฟูลแลมได้แล้วครับและเชลซีก็ไฟเขียวให้กับโอดอยย้ายทีมได้อย่างไรก็ตามครับเชลซีได้พยายามเพิ่มราคาและเชิญลาซิโอเข้ามาร่วมบิดในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโรมาโน่ก็บอกว่าลาซิโอเนี่ยอยู่ในระหว่างการเจรจาขั้นสูงในดีลของคารามาซันโอดอยครับ